เขาบอกว่าช่วงวันที่สี่ถึงวันที่สิบเนี่ย กำลังบานถ่ายรูปได้สวย แต่จะบานเต็มที่เลยก็คือตั้งแต่วันที่สิบถึงวันที่สิบหกเดือนมีนาปีหกเจ็ดเนี่ยครับ โอ้เดินมาเลยตัวนี้คิดว่าเราจะให้อาหาร ลักษณะน่าจะเป็นควายเผือกครับเพื่อนๆสีมันจะเป็นสีนวลๆมันไม่ได้เป็นสีดำอ่ะ ไม่เคยเห็นไก่สีแบบนี้ครับ นาข้าว ของร้านเขากำลังออกรวงเลย เนี่ยครับแต่ว่ายังไม่เป็นสีทองนะครับยังเป็นสีเขียวอยู่ยังไม่สุก สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างเดินทางไปดูดอกชมพูพันทิพย์บานที่มหาลัยเกษตรกำแพงแสน แวะกินข้าวกลางวันที่ร้านปฐมโภชนา ข้าวหมูแดงเขาอร่อยร้านเนี้ย อืม อร่อยครับ ข้าวหมูแดงอร่อยจริงครับร้านนี้ มาถึงม.เกษตรกำแพงแสนแล้วตอนนี้กำลังเดินอยู่บนถนนสาย ชมพูพันทิพย์ ดอกชมพูพันทิพย์กำลังบานครับ เขาบอกว่าช่วงวันที่สี่ถึงวันที่สิบเนี่ย กำลังบานถ่ายรูปได้สวยแต่จะบานเต็มที่เลยก็คือตั้งแต่วันที่สิบถึงวันที่สิบหกเดือนมีนาปีหกเจ็ดเนี่ยครับ
สอง เดี๋ยวนะ หนึ่งสอง รัวไปเลย รัวไปเลย
ถนนเส้นนี้น่าจะยาวประมาณสักสองกิโลกว่าๆ โอ้ต้นนี้บานสวย เสียงอาจจะไม่ดีวันนี้เพราะว่าตัวไมค์อะแบตหมด อาจจะมีเสียงลมเสียงอะไรก็ขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับถ้า ชมแล้ว ได้ยินเสียงที่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นักท่องเที่ยวก็ทยอยมาเรื่อยๆมาถ่ายรูปมาเก็บภาพบรรยากาศ พูดถึงอากาศไม่ร้อนครับสบายๆ เพราะว่าต้นไม้สองข้างทางเนี่ยให้ร่มเงาได้ดี ปีนี้ ยังมีสายไฟอยู่นะแต่ว่าปีหน้าถ้ามาเนี่ยเขาเอาสายไฟลงดินแล้วน่าจะทำให้บรรยากาศและก็ความสวยงามของต้นชมพูพันทิพย์เนี่ยสวยมากขึ้น บริเวณถนนสายชมพูพันทิพย์เนี่ยด้านข้างใกล้ๆที่จอดรถ มีตลาด เล็กๆด้วยขายของต่างๆ พวกของกิน มีผลไม้อันนี้น่าจะเป็นแคนตาลูป ลูกชิ้น มาเดินเที่ยวได้เลยครับเหมือนเป็นตลาดนัดย่อยๆ มีขนมของกินของฝากขายเยอะอยู่ครับเพื่อนๆ อันนี้น่าจะเป็นร้านค้าของมหาลัยเกษตร ขอบคุณครับ ซื้อไอติมนมสด เป็นร้านค้าของน้องๆม.เกษตร อือหือ อร่อยครับ แท่งละยี่สิบห้าบาท ออกจากม.เกษตรกำแพงแสนมาแล้วครับ มาที่คาเฟ่ The Duckling Learning Farm ร้านอยู่เลยจาก เกษตรกำแพงแสนมาประมาณ สิบห้า นาที มีห้องแอร์แล้วก็มี ที่นั่งโซนสวน เดินเล่นด้านนอกดูสวนเขาหน่อยนึง อันนี้น่าจะเป็นฟาร์มแพะ โหเดินมาเลยตัวนี้คิดว่าเราจะให้อาหาร นกยุง มีทั้งสีขาวแล้วก็เป็นสี แบบนกยุงทั่วไปด้วย ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวเมียตัวผู้ แต่คิดว่าตัวที่มีสีสันน่าจะเป็นตัวผู้ สีมองด้วยตาเปล่า ตรงคอมันสวยมาก เขาเลี้ยงควายไว้ด้วย มีหลายตัวครับ แต่ว่าไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้ๆ เขาผูกเชือกไว้ก็จริงแต่ว่ากลัวว่า มันจะหลุดออกมา ตัวใหญ่มาก ลักษณะน่าจะเป็นควายเผือกครับเพื่อนๆ สีมันจะเป็นสีนวลๆ มันไม่ได้เป็นสีดำอ่ะ เอาเข้าไปใกล้นิดนึง โอ้แต่ต้องยอมรับว่าเป็นเป็นควายที่สวย ถ้าตรงในคอก ด้านนี้จะเป็นสีมีสีดำสองตัว โอ้โห ไก่อะไรไม่รู้เสียงดีมาก ไม่เคยเห็นไก่สีแบบนี้ครับ นี่ ขันโช ขันโช เขาเลี้ยงสัตว์ไว้เยอะเหมือนกัน พูดถึงเราพาเด็กๆมาเที่ยวได้ช่วงปิดเทอม น่าจะเป็นร้านสไตล์ฟาร์มคาเฟ่ เขามีที่นั่งเป็นศาลาอยู่ ริมนาด้วย โอ้เจ้าตัวนี้ไก่ เสียงดีมาก ศาลาแบบนี้ก็น่านั่ง นาข้าว ของร้านเขากำลังออกรวงเลย เนี่ยครับ แต่ว่ายังไม่เป็นสีทองนะครับ ยังเป็นสีเขียวอยู่ยังไม่สุก เหมือนนั่งอยู่กลางทุ่งนา มีหุ่นไล่กาด้วยครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่า มันมีฝูงนกกระจอก เนี่ยครับ โห เยอะมาก บินลงมาในนาข้าว มากินเม็ดข้าวในรวง ทางร้านเขาก็โอเค เขาไม่ได้หวง นกจะมากินอะไรเขาก็ปล่อยเป็นธรรมชาติไป เหมือนเขาเลี้ยง เหมือนเขาปลูกข้าวไว้เพื่อเป็นเอาบรรยากาศ โอ้โห เยอะมากเลยนก สวัสดีครับ ตรงนี้เป็นอะไร
เป็นเตาพิซซ่าค่ะ
อ๋อ เป็นทำพิซซ่าสดนะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ทางร้านเขามีเตาอบพิซซ่า เป็นเตาถ่านด้วยนะ เตาฟืน
ใช่ค่ะ
สไตล์โบราณนะ เตานี่เป็นเตาแบบใช้เตาฟืน โอ้โห บ่อปลาของร้าน ปลาทับทิมเพียบ มันรู้ด้วยครับ เหมือนมารอ คิดว่าคนจะมาให้อาหาร อาหารได้แล้วครับ มีปีกไก่ทอด ส้มตำ ลาบหมู เอามากินกับขนมจีน อาหารอร่อย รสชาติก็ทำออกมาแบบกำลังดี อื้อหืออร่อยจริงครับ กะว่าเดี๋ยวจะขับคันนี้กลับบ้าน แต่ไม่รู้ว่าจะไปได้ถึงไหน อาจจะไป <laughs> จอดกลางทาง บรรยากาศดีมากเพื่อนๆ โอ้โห แบบนั่งอยู่กลางทุ่งนาลมพัดชิวๆ เย็นสบาย คิดว่าจะนั่งต่ออีกสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็ค่อยๆเดินทางกลับ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆ ที่ติดตามชมคลิปมาจนจบถึงตรงนี้ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ